สวัสดีครับ กลับมากับอีกหนึ่งมีดโปรดของผมแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่า Spyderco Techno ทู นะครับผม ที่ชอบเนี่ยดูทรงมีดมันซะก่อน เนี่ยทรงมีดมันจะเป็นแบบพูดไม่ถูกอะ่ะ มันจะโค้งๆ ตัวเนี้ยมันมีความหนานะ มีความหนาพอสมควรนะครับผมถ้าเกิดดูอย่างนี้อ่ะเนี่ยครับ มีความหนาพอสมควรนะสำหรับใบมีดตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าการที่เราจะไปตัดกล่องตัดอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้ดีมากนัก แต่ว่าผมถือว่ามันทำได้โอเคนะอ่าผมก็เคยใช้ตัดกล่องอยู่นะครับผมอ่าตัวประกับตัวสเกลของมันเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับ ด้านหลังเป็น frame lock อ่านะครับผมตัวคลิปเนี่ยเป็น Y clip ของ Spyderco อ่านะครับเพราะฉะนั้นอ่าตัวนี้มันจะค่อนข้างเป็น Deep Carry นะ มันจะโผล่มานิดเดียวเนี่ยครับโผล่มาแค่ช่วงไอ้ที่ใส่ lanyard ตัวเนี้ยครับผมอ่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น spacer ซึ่งจะเป็นสีเขียว ผมก็เลยไปหา bead สีเขียวมาใส่อ่ะมันก็ดูเข้ากันดีนะครับ action ของตัวนี้การเปิดปิดของตัวนี้ลองดู นี่ เปิดปิดได้ค่อนข้างดีนะ เนียนลื่นดี ตัวเนี้ยเป็นมีดเล็กนะครับ เป็นมีดขนาดเล็ก ใบมีดเนี่ยน่าอยู่แค่สองนิ้วเองมั้งเออประมาณสักสองนิ้วเอง เป็นมีดขนาดใบ มีดขนาดเล็กมาก แต่มีความหนานะ มีความหนาแล้วก็การจับเนี่ยด้วยความที่ใบมีดหนา ตัวสเกลมันก็หนาตาม การจับมันก็เลยจับค่อนข้างที่จะถนัดมือนะครับ ตัวใบของมันเนี่ยเป็น Stone Wash นะ ซึ่งอ่า Stone Stone Wash เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของใบมีดที่ผมน่าจะชอบที่สุดแล้วล่ะ เพราะผมว่ามันเป็นรอยยากนะครับ เป็นรอยยากแล้วก็ถึงเป็นรอยก็จะมองไม่ค่อยเห็น อ่าเหล็กตัวเนี้ยจะเป็น ซี ที เอส เอ็กซ์ เอช พี นะครับผม ก็เป็นเหล็กที่ Spyderco ชอบใช้กับมีดลักษณะนี้นะ ของอ่าของชื่ออะไรมาซินมาซินสวิชนะครับผมอ่ะทำในไต้หวันนะครับผมอ่าแล้วก็ด้วยความที่เป็น frame lock แต่ว่า frame lock ตัวนี้เนี่ยไม่มีความไม่มีคำว่า lock stick อะ lock stick ที่เราเจอกันในตัวอะไรนะ ตัว Spidey Chef นะครับ มันลื่นมากเนี่ย การเปิดปิดของมันมันทำได้ดีมาก นี่เลยอย่างนี้เลย เนียนมาก <laughs> ต้องบอกไว้ ใครที่ยังไม่มีตัวนี้ แนะนำให้ซื้อลองเอามาเล่นดู ผมว่าถ้าเกิดใครชอบมีดเล็กนะ น่าจะติดใจตัวนี้เกือบทุกคนนะนะครับสำหรับคนที่ชอบมีดเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดคนที่ชอบมีดใหญ่ๆ ก็ตัวนี้ก็มองข้ามไปได้ เพราะว่าไซส์มันกระจิ๋วเดียวจริงๆนะครับผมแต่อย่างที่บอกถึงแม้ว่าไซส์จิ๋วแต่ว่าการจับมันจับได้ถนัดมือมากนะครับ การเปิดปิดก็ดี เฟรมเป็นไทเทเนียม คืองานดูดีครับ งานดูหรูหราจับกี่ครั้งก็ยังชอบอยู่สำหรับตัวนี้นะ Spyderco Techno ทู อ่า อ่า ลองดูกันนะครับผม มันยังตัวนี้เป็นมีด production ซึ่งมันยังมีขายอยู่ทั่วไป แต่ว่า อ่า ผมว่าอีกไม่นานหรอก มันก็จะจางๆหายไป <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวแบบพวก Para ทรี มันไม่ใช่ตัวแบบ Paramilitary ทู พวกนะ Para ทู Para ทรี พวกเนี้ย ไอ้พวก Para ทู Para ทรี มันเป็นมีดยอดนิยม เขายังไงเขาก็ไม่เลิกทำแน่นอน อ่า พวก Native ไฟว์ พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ตัวพวกเนี้ยไม่แน่นะครับผม วันหนึ่งมันก็จะ discontinue ไปนะครับผม อ่า ถ้าเกิดชอบตัวนี้ก็ลองหาดูกันนะ อ่า การเปิดปิดมันสามารถทำได้หลายวิธีการนะครับ นี่ เปิดอย่างนี้ได้ เปิดแค่ thumb hole ได้ จะ flick ขึ้นมาเป็นใช้มือ อ่า ใช้นิ้ว นิ้วโป้ง flick ขึ้นมาได้ อ่า ทำ Spidey flick ได้นะครับผม ใช้นิ้วชี้ ผมทำนิ้วกลางไม่ได้ <laughs> นะครับ อ่า ถ้าเกิดชอบมีดลักษณะนี้ลองไปหาดู ผมว่าดีจริงๆนะครับผมสำหรับ Spyderco Techno ทู ลองดูนะครับ อ่าสำหรับว่าคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ตามกันมา และยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ